จีนเออตื้อจีนแล้วกู จัดก็ไม่กล้าต้องใจอ๋อคนใจเรานึกถึงบุญคุณจัดมั่งเลย จัดมีบุญคุณกับคนใจ บุญคุณร้อยอ๋อจะไม่คนหลักไม่ใจร้อยใจจ้างเออ ทำหน้าใจร้อยใจหน้าใจวัวใจควายฮะแม้แต่ถึงยุคปัจจุบันนั่นแหละอาบน้ำอย่างใจนกแก้วชัดเป็น พูดเปล่าอย่างใจกระจายเลย ล้างห้องน้ำมืออย่างต้องใจเป็ดเลยนะ เราดินจ้อต้องพึ่งกอบเด็กนั่นแหละ แม้แต่ปลาในวัดต้มน้ำร้อนมืออย่างใจกลางเลย ชัดเป็นเลย ไอ้นี่กูยอมรับบ้านไอ้แก้วใจชัดสิ ขนาดเมียมันซักผ้าอย่างใจชัดเลย กูได้ยินนี่วันนั้นเมียมันว่าไอ้เหี้ยไปซักผ้า งั้นใจกูแหละตัว วันใจมึงแล้วเออ ผู้ดีนักหน้าเปรตนั่นจริง นางไม่ต้องไปสนใจน้องนะคุยกันแต่ว่าเรานี่
แต่ค่ะ
ครับพอไม่ไปแล้วพี่ต้องไปย่ำตำปรีกันแน่น้องมีความไว้ใจนะน้องมาลิจ้า
ค่ะ
ครับ
พี่ทองนี่เก่งนะคะ
ขอบคุณมากน้องนะ
ค่ะ
ครับ
น่ารักพูดจาก็เพราะ
ครับผม น้องมีแฟนไหมน้อง
ไม่มี
ไอ้ยังค่ะ หายอดได้แล้ว
ที่บอกแล้วค่ะ
ไอ้ยา
แต่เมื่อคืนน้องฝันว่าโดนงูรัดอ่ะ
อ่ามันได้พวกได้ครับ ปันโดนกูรัดได้พวกได้ครับกูยิงไม่ร้อยแต่อูรัดได้พวก ถึงน้องจำได้ไหมน้องว่าอูตีรัดน้องเนี่ยวันเอแก่เลยไหมวนแก่เลยไหม
แก่แล้วค่ะ
อ่ามันมันส่งประเด็น ถึงถึงถึงน้องจำได้ไหมว่า อูอูตีรัดน้องมัน อูตัวนั้นตีว่ารัดน้องในควันมัน ตัวดำๆไหมน้อง อูตัวตีรัดน้องในควันตัวดำไหม
ดำปีเลยค่ะ
อ่ามันอูกูนี่อูกูดิ ตึงน้องจำได้ไหมในควันอูตัวตีรัดน้องมันเออเออแต่ผมยิงไปกับอูตัวนั้นผมยิงไหมตีรัดน้องผมยิงไหมอู ใช่ไอ้แก้วอูปอมมือผมยิง ตำรวจโรงที่มันรวยก็อยู่ในเรือหลวงหอล่ะ
นะคะ
ครับ
น้องไม่เคยแต่งงานหรอก
พี่ต้องไหนเอง
ผู้หญิงกับผู้ชายชาวมนุษย์แต่งงานเสร็จก็ทำอะไรกันบ้างคะ
เริ่มแรกเจ้าบ่าวป่าเจ้าเจ้าเขาห้อง
เข้าไปแล้ว
เข้าไปเลยเจ้าบ่าวจัดการอาบน้ำ
พออาบน้ำเสร็จนะคะ
พอเจ้าบ่าวอาบเสร็จกันเจ้าเจ้าเขาอาบเหล่า
ทำไมไม่อาบพร้อมกันล่ะคะ
เจ้าบ่าววันไล่ อาบรอบไม่ได้ บัดจี้ เวลาดูแรงวงแตกตอก ตูอยู่ไปปักไปปักลูกเปรตไอ้ไร คำเต้าอีไต
พออาบน้ำแล้ว
พอเจ้าบ่าวอาบเสร็จเจ้าเจ้าเขาอาบต่อพอเจ้าเจ้าอาบเสร็จ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมานั่งจ้องตากัน
เด็กค่ะ
กับหน้าทีวีกับเจ้าบ่าวจ้องตาเจ้าสาวเจ้าสาวกับจ้องตาเจ้าบ่าวจ้องกันไปจ้องกันมาเจ้าบ่าวรอน้ำน้ำที่กับเรา ได้ทำเรื่องกันป้าเรื่องกันอาบน้ำลง ตั้งเต้าปลาปลากูจะแม่มกุดบอ เต็มเปรต บ้า
แต่น้องจะเดินทางไปตามพ่อไปให้ได้
อย่าไปน้องถ้าน้องไปแล้วพี่ต้องเดือดร้อน
พ่อสั่งไว้เลยคะ
ครับน้องอย่าไปน้องนะไปไม่ได้นะครับ ร้อยจริง พี่น้องที่เจอที่ดีจุดนี้ไปแล้วพี่น้องชาวสุราษฎร์พังงาอาจจะปังอยากตะคิดกับพี่น้องชาวภูเก็ตชาวชุมพรเพราะว่าภาษาจังเรามันโตโต เราเล่นเมืองจังต้องแรงกว่านี้ เธอเล่นไม่เหมือนกันโอ้ไม่เหมือนถ้าพังงาเล่นเพื่อมานานแล้ว น้ำก็กินข้าว มาบ้านเรากินได้อยู่ ร้อยโอ้พังงา ต้องแรงกว่านั้น